เนาะ
แม่น
อาจจะได้เป็นโชว์พิเศษโชว์ร้อยเอ็ด อันนี้หลานสิมาเพลงหยังลูก
ฮักลาที่ผาแต้ม
อ่ะ อาจารย์มาฮักลา
ขออนุญาตพ่อๆ แม่ๆ นำเด้อค่ะ
เดี๋ยวลองไปจักวรรคสองวรรค ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวหลังมึง
แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาลง รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายพวกเขามายืนแนท่า ถ่ายรูปหวานแหวว น้องลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแนวเหมือนอ้ายนัดมา ผาแต้มบอกลากัน มาฟ้อนหน้าฮ้านนำกันเด้อค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมื้อนี้ปานน้ำตา แสงอาทิตย์ส่อง แม่น้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนรักลา ยืนเทิงผาเบิดแฮงลาลอย มีไม้ถ้อยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใส่ว่าสิฮักกันภาพเขียนสีบ่ลบรอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น
พี่ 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 พี่
โอ้ย ประมาณนี้มีแต่ลับๆ เจ้าขนาดเจ้าสิได้รถไฟเขาขี่แล้วบัดนี้
อยู่ในอันไลฟ์สดคนเบิ่ง 16,600 ก็รับรับรับอย่างเดียว ฮอดมื้อเปิดวงละหาเขามาเกลี่ยซอยกันเด้อพี่น้อง
ขายแห้งกันเลย
ข่อยสิเลี้ยงประมาณเขามื้อละ 10 ปุ๋ยสิอยู่บ่
เอา
รถบ้านสิบ่ออก 10 คันพุ้นติ สู้ฮอดมื้อเปิดวงก็ได้
น้องอะไรนะลูก
จีนค่ะ
เดี๋ยวน้องจีน รอฟังข่าวอีกทีหนึ่ง เอามาคนต่อไปลูก
โอเคลูก ขอให้โชคดีจ้ะ
เพราะตอนนี้ท่านประธานมาถึงแล้ว อ่ะ เอาอาจสิลองว่าจบแต่ละคนเนาะ
เอาพี่น้อง 17,000 กว่าคนชมสดๆ เนาะ
ครับ
โอ้ย มันคือลูก อบต. เนี่ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนเด้อครับ
เจ้าคือพ่อบอกนั่นปะ
ผมชื่อบอล ซาบุญชัย แก้วหานเด้อครับผม ลูกหลานชาวร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
จากอำเภอไหนลูก
อำเภอโพนทองครับผม
โพนทอง โอ้ บ่ไกล
มาหยังล่ะหำ
โอ้ย
ร้องเพลงครับผม
มาร้องเพลงเนาะ
ครับผม
เจ้าคือพ่อบอกกิบหมู่เจ้าบ่
นั่นแหละ
20 กว่าปีที่แล้วสิแหละ กี่โปม
เอาร้องเพลงยังลง
แกงเรื่องจานสังหารใจครับ
เอออ่ะมา
อาจารย์ดนตรีครับ คีย์ F sharp ด้วยครับของไอ้แม็กซ์สุรศักดิ์ครับ
พวน นี่อ่ะมืออาชีพเขาเนี่ย บอกนักดนตรีเขาได้ขี้นั่นขี้นี่ สั่งเอาปันอาหารตามสั่งวะ
อาจารย์สุทินขึ้นยากเลยวันนี้ เออเห็นว่าโค้ดไปยางสั่งเลยเห็นมัน
ถ้าตีกลองอยู่หันไป15-16 ปีเนี่ย
เอ๊
บอกแม่
มันเถียงมันเถียงมันเถียงเดี๋ยวนี้
บอกแม่หน่อย
มันเถียงมันว่า15 16ก็ได้พอจะได้เมียแล้วว่าซั่น
จักปีวะลูก
13โอ้ย
อ่ะไป พอ11 12ก็ยกมือนะมูเทเล่เทเล่ ควร เอา อีกหนึ่งศิลปินครับ
ฝากเป็นกำลังใจบักลายเด้อครับ คุณเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามหลังวาน วันนี้ที่แก่งเลิงจานทรมานหัวใจแท้ดอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขา ที่คอย กันว่าอันปันอีโอ บ่แค่เลยน้อ สายตา กดเล มอง ละบ่ สงสารในบ่ น้อง
อ่ะอาจารย์ไปเลยไปเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
สายตาไอ้ที่เลี้ยว มอ
ด้วยเวลาจำกัดอาจารย์เดินเลยครับอ่ะมาจังหวะเร็วเลยลูกปับปับไป
ง ก่อนน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง ลมวอยวอย เอาไว้ เราเคยดินเสอด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่เขามาปนน้ำตาหล่นคนเห็นเขาก็กลับเคยสัมพันธ์แต่วันนี้เราเลยขาดหมดราคาในสายตาเจ้านั้น
อ่ะอาจารย์เน่า อาจารย์เน่า ไปยืนเบื้องยังหันด้วยนี่ คุณแม่ ให้ฟังลูกฟังหลานคุณแม่ เอาให้อาจารย์เน่าลองวิเคราะห์
พ่อกับทางพี่ครับผม
อาจารย์เน่าไม่อยากให้ความคิดเห็น
ห่วย จ้างมาเฮ็ดหยังกันน่ะ
นะ
จ้างมาออกรายการโดยเฉพาะพี่น้องกันไล่สดทั่วโลกไหม
เดี๋ยวกลัวเจ้าตัวเขาจะเสียใจ
เอากระว่าไปตามความจริงแล้วให้อาจารย์เน่าเล่าตามความจริง
เสีย งบอบบางเสียงบอบบางฝึกต้องฝึกอีกนานอีกลูก
ครับ
นั่น
อายุเท่าไหร่คะ
นี่เห็นปะ
19ครับผม
19 ปีปีหน้าก็20
ครับผม
ปีหน้าก็21ปีฮือ
เอาอันนี้พูดตามตรงนะครับ เสียงน้องยังเบาอยู่นะลูก
อะไรหัวหน้าเขาจะพิจารณานะลูกเด้อ
เออเอา
พ่อแหลมว่ามันอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
ครับ
อย่าตรงทางไหลคือแล้วว่าเอาขอหนูชื่ออะไรลูก
ไป ลูก
ซื้อบอลครับผม
โอ้ขอให้โชคดีนะครับ มีหลายตำแหน่งที่เขาต้องรับนะลูกเด้อ
ครับ ครับ
ลองเพลงว่าคือไปหามัดหางบังไฟซอยยายแหลมผมพอลูกไป
เออ มันอาจจะเป็นไปได้ เอาคนต่อไปลูกมา
ขอบคุณครับ
คนต่อไป
โอเคลูก เดี๋ยวพ่อพิจารณาเอาคนต่อ
เออ
สวัสดีค่
ไปจ้า
มาคนต่อ
ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อน้องต้นเขาค่ะ มาจากอำเภอโพนทองค่ะ
เอามาแต่พ้นท้องคือกัน คงสิว่าไกลจากนี่นะลูกเนาะอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 16 ปีค่ะ
เอามันคือมีแตะไว้นี่แต่บอลเจ้า
กับมันซะนี่แหละ
เออมันแต่ซ้ำนี่ อ่ะหนูชื่ออะไรนะลูก ต้นข้าว
ชื่อต้นเขาจ้ะ
โอเคหนูจะมาในเพลง
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
มาเกินจักหน่อยหนึ่งอาจารย์เราเดินเลยนะ ขอฟังเสียงแค่เสียงขึ้น
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา หลดเงา รับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา กัน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ย ยืนถึงผาเพิ่นเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่
อ๋อ อ่ะ อาจารย์เน่า
ค่ะ
โอ้ มันคือหยัง คือจังหวัดอะไรเถอะเว้ย
คนนี้ก็เสียงแก้วเสียง แก้วเสียงเยอะอยู่
เออ
หน้าตาก็ใช้ได้
เห็นอวบๆ ว่าได้ลูกหลานเนี่ยนะ ลูกหลานเนี่ยนะ
สั่งแม่มาแล้ว บ่แม่นแม่กูแม่
อ่ะ น้องต้นข้าวนะครับ
น้องต้นข้าว
จ้ะ
เข้าท่าลูก เข้าท่า
เออ โอเค
เออ เทรนของผมตลอดพอดี
เออ อ่ะ ขอให้โชคดี เอาคนต่อไปลูกมา เวลาจำกัด เวลาจำกัด